มาครับเพื่อนๆมาครับผมโอ้โหวันนี้ เอฟ ซี สมาชิกครับผมบอกให้ตามเกมนี้เลยนะ มามาดูกันครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกมกันนิชานะกันนิชาภาคหนึ่งเออถือว่าภาคหนึ่งมันจะมีสองภาคถูกไหม วันนี้เราอยู่ที่ภาคหนึ่งนะอ่ะ บอกให้ตามมาด่วนๆนะบอกว่าวันนี้ <laughs> มาดีอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรานะวันนี้ก็พาทุนมาค่อนข้างที่จะเออหนักนิดนึงนะเพราะว่าเออต้องบอกว่าสองวันแรก นะจมไปเยอะเลยนะเออจมไปเยอะเลยวันนี้มาขอเอาคืนหน่อยนะฮะเรามาดูกันกับทุน สามพัน วันนี้นะฮะว่าเออภาคหนึ่งเนี่ยคือแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะมาดูกันครับผมกับภาคสองเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะก็มีโอกาสปังอยู่นะภาคหนึ่งมาดูกันครับผมหลายๆคนก็เออเขาก็ไปภาคสองกันแต่มันมี เอฟ ซี สมาชิกคนหนึ่งบอกว่าโอ้โหรีบมาเลยฮะเวลานี้ใช่เลยมาครับผมเรามาดูกันนะว่าวันนี้นะครับว่าเออการนิชานะฮะในรอบนี้นะครับพอที่จะเออทำกำไรให้เราได้หรือเปล่าแต่บอกเลยว่าวันนี้ขอเดินขอดันเอาให้สุดๆไปเลยนะฮะยังไงก็มาดูมารุ้นมาใจช่วยกันด้วยนะครับใครที่เข้ามาเจอในช่องนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกดติดตามให้ด้วยนะครับโอ้โหรับรางวัลก้อนโตไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมอยากให้เล่นเกมไหนค่ายไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับที่สำคัญนะเดี๋ยววันเอ่อวันจันทร์เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมในการร่วมรุ้นร่วมสนุกกันด้วยนะอย่าลืมเข้ามาในกลุ่มนะฮะเข้ามาร่วมรุ้นร่วมกิจกรรมกันนะครับนะ อ่ะต่อกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้กับเกมกันนิชานะในรอบวันนี้นะครับผมอ่ะเราก็อยู่ในรอบเย็นๆนะรอบเย็นๆวันนี้มาดูว่านะฮะเราจะเดิน step ปิดวันนี้อาจจะเดิน bet ค่อนข้างที่จะหนักหน่อยหนักหน่วงเลยทีเดียวนะบอกเลยว่า กะว่ามาฟัดกะว่ามาเหวี่ยงเอาไว้เต็มที่เอาไว้สุดๆไปเลยนะ เอฟ ซี สมาชิกท่านผู้ชมนะ auto สามสิบครับอ่ะมา ต้องบอกว่าเกมนี้นะฮะ เขาเรียกว่าเป็นขวัญใจของหลายๆคนไปแล้วเหมือนกันฮะเพราะว่าเออ ไม่รู้เหมือนกันดิเขาบอกว่าบางคนบอกว่าเกมเนี่ยมันเลือกคนนะไม่ใช่คนไปเลือกเกมนะสังเกตไหมเวลาเราเล่นเกมไหน เวลามันปังเราก็จะอยู่เกมนั้นซ้ำๆซ้ำๆอาจจะมีบ้างฮะที่ไม่ปังแต่เวลาไปเนี่ยจะมีโอกาสปังมากกว่าไม่ปังนะลองสังเกตดูนะไม่รู้เหมือนกันนะฮะบางคนเนี่ยโอ้โหเข้าไปเล่นอาจจะตามเพื่อนแต่ว่าอาจจะไม่ปังเหมือนคนอื่นก็นะก็ไม่รู้เหมือนกันฮะอันนี้ก็อยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวงนะฮะอ่าโอเคครับผมเราก็ไปกันต่อดีกว่าเรามาดูกันครับผมว่าวันนี้กันนิชาหนึ่งของเรานะ จะมีโอกาสไปถึงสุดสุดได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะยังไงก็มารุ้นกันนะครับนะวันนี้กับทุน สามพัน นะแต่ดู bet นะดู bet นะบอกเลยว่าวันนี้ขอเดิน bet หนักๆนะฮะ ก็ เอฟ ซี คนนี้ก็บอกเลยว่านะฮะก็ปังกันมาเยอะนะวันนี้เราก็ขอเดินตามนะฮะโอเคครับผมมาอีกห้าสิบ auto spin นะห้าสิบ auto spin ในรอบนี้นะฮะ โอเคนะโอ้โหมารางวัลก้อนโตอีกหนึ่งรอบฮะรางวัลก้อนโตอีกหนึ่งรอบสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะไปกันต่อครับไปกันต่อเดินกันไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าระบบนวดระบบคลึงนะ เออถ้าเกิดว่าเป็นนักมวยเนี่ยก็คือเย็บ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 ซะเออไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆเดินนะค่อยๆนวดไปนะ ค่อยๆเดินตาม step โอ้โหเห็นไหมฮะรางวัลก้อนโตอีกสามร้อยยี่สิบสี่ นะก็ต้องบอกว่า bet ค่อนข้างจะหนักแต่ก็มาด้วยความเสี่ยง ความเสี่ยงอาจจะหมดก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะปังเลยก็ได้โอ้โหเห็นไหมฮะ มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วเขาเรียกว่าแบบนี้นะให้นอกนะแตกนอกมานะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะรอ scatter ลงนะบอกเลยว่ามีโอกาสว้าวหรือว่ารางวัลก้อนโตแบบหนักๆจัดเต็มนะ เพื่อนๆฮะ มีโอกาสเป็นไปได้นะ อย่างน้อยคือเวลาลงมาเนี่ยเราเห็นการคำนวณที่มันค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะบ่อยนะถ้าเกิดว่าเจอเกมแบบนี้ย้ำทุกครั้งว่าเจอเกมแบบว่าไม่กี่ไม้หมุนไม่กี่ไม้เนี่ยเขาเรียกว่าคำนวณ combo ให้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้ไปได้อยู่ถ้าเกิดว่าเจ็ดไม้สิบไม้เนี่ยคำนวณแต่ละครั้งบางวันเนี่ยแต่ละเกมอย่างที่บอกมันไม่เหมือนกันก็อาจจะยากหน่อยนะ โอ้โหมาเรามารุ้นกันฮะอีกสี่ spin ฮะอีกสี่ spin แต่ก็มีคำนวณไม้เรื่อยๆนะแต่ว่าต้องยอมรับว่าทุน สามพัน ตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะต้องทำใจได้ เอาฮะในเมื่อ เอฟ ซี บอกมาแบบนี้ว่าเขามีโอกาสปังได้เราก็ต้องปังให้ได้นะเราต้องไปให้ได้ด้วย ขอปรับ bet อีกนิดนึงนะ ขอปรับ bet อีกนิดนึงนะบอกเลยว่าต้องดันให้สุดนะวันนี้ทุน สามพัน มาดูจะสุดสักประมาณไหนเท่าไหร่ไปกันต่อฮะไปกันต่อพอไหมสองร้อย สามร้อย สามร้อยหกสิบ เอ่อเดี๋ยวสองร้อยสี่สิบมา ก็ให้รับชมเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงกันนะครับนะเรามาดูกันครับโอ้โหมาคำนวณมา ลงมาสิโอ้โห scatter ฮะ scatter ฮะโอ้โห scatter bet สองร้อยฮะเอาเรามารุ้นเรามาดูกันครับผมว่านะฮะ bet ประมาณนี้ จะแตกให้เราสักประมาณไหนนะ หนึ่งพันห้าร้อย ฮะมาแล้วครับผมรอบแรกโอ้โหจัดคูณสองมาสิ สุดยอดฮะ สองพันสามร้อย ไปกันต่อฮะมาดูว่าจะว่าวหรือเปล่าจะเกลือหรือเปล่าเจได้อยู่อาจจะเบาไปฮะไม่เป็นไรไปกันต่อฮะเรามารุ้นกันเรามารุ้นกันอย่าว่าวสิเพื่อนอย่าว่าวสิเพื่อนไปกันต่อฮะ ไปกันต่อขอคำนวณของโอ้โหมา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คูณเท่าไหร่คูณสี่โอ้โห รู้เรื่องฮะ สี่พันเก้าร้อย เพื่อนเอ้ยโอ้โห สุดจัดจริงๆนะในรอบวันนี้นะฮะ เบ็ดหนักมากว่ะเพื่อนเอาอีกแล้วฮะคูณสี่คูณหก คูณหกครับไปฮะรู้เรื่องครับผม หวานเจี๊ยบฮะ สองวันที่ผ่านมานะที่ขาดที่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 ไม่ปังนะวันนี้น่าจะหลุดหมดแล้วนะโอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อย ครับไปอีกฮะ คูณไปต่อครับโอ้โหวันนี้ แปดพันหกร้อยสี่สิบ รู้เรื่องครับเพื่อนๆเอ้ยโอ้โห ให้มันได้แบบนี้ฮะโอเคครับผมพอแล้วเลิกนะเลิกแล้วนะโอ้โหขอบคุณ เอฟ ซี สมาชิกนะที่แนะนำกันเข้ามานะโอ้โหกดไม่หนักไม่มาจริงๆนะเกมนี้นะกดหนักปุ๊บมาปั๊บ scatter ลงโอ้โหสุดจริงๆเลยนะฮะ อ่ะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เอฟ ซี สมาชิกท่านผู้ชมฮะที่เข้ามาดูในช่องนี้นะบอกเลยว่าว้าวจริงๆนะในวันนี้นะกันนิชาภาคหนึ่งนะเรียกว่าภาคหนึ่งก็แล้วกันนะฮะบอกเลยว่าสุดจริงๆปังจริงๆนะฮะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์อย่าลืมเข้ากลุ่มแล้วเดี๋ยววันจันทร์อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับบ๊ายบายโอ้โหสุดจริงๆขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะจ๊ะ